Felix Day.
สวัสดีค่ะช่อง Felix Day พลอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปของเนเน่ที่ได้ไปเต้นในงานวันเด็กตรงกลางถนนกันนะคะ ซึ่งเนเน่เต้นในเพลงของ River ค่ะ เริ่มกันเลย น้องน่าจะอยู่ริมซ้ายสุด อันนี้เป็นคลิป fancam นะคะ ที่คนลงในเวยป๋อ เพราะว่าเด็กๆใส่ขาสั้นน่าจะก็ ใส่ขาสั้นก็เลยใส่สนับเข่าด้วย เป็นเพลงเท่ๆธีมเท่ๆ จะคลิปลุคคูลๆกัน ไม่ค่อยยิ้มเลยนะแต่เนเน่หยุดหลุดยิ้มมาแล้ว นี่น้องทำผมแบบปล่อย ไม่มีติดกิฟอะไร หน้าไม่หลุดเลยมาแนวเท่แนวเซ็กซี่หน้าเขาก็จะเท่ๆเลยอะ เหมือนเนเน่ติดสกอตเทปอะไรตรง ขาด้วยอะ โดนรองเท้ากัดหรือเปล่า ตรงอย่างที่เนเน่พูดนะ เขาอยากจะทำเซ็กซี่เขาก็ทำได้จริงๆอะ คลิปมัน2 นาที 20 <laughs> อ้าว มีความกรี๊ดกราด อาจจะมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดกราดของฟิลิกบ้างนะ <laughs> เขาเล่นกับพ่อเขาอยู่ ก็ขออภัยนะคะ ก็ stay sexy นะ เดี๋ยวจะรอชม น่าจะมีโชว์ในรายการมั้งแหละ รอชม รอดูชุดเลย ก็เพลงเซ็กซี่อ่ะ อาจจะขัดกับหน้าตาน้องนะ แต่ว่า ด้วยลุคที่น้องคีบอะกับท่าเต้นกับความมีพลังอะ ก็เอาอยู่อยู่นะ รอชมคลิปเต็มๆอยู่นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ไปก่อนค่ะ